ท่านผู้ชมครับไปที่นครศรีธรรมราชนะครับไปดูชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ช่วยวัวตัวหนึ่งนะฮะเป็นวัวเพศเมียอายุประมาณสามปี ตกไปในบ่อน้ำลึกกว่าหกเมตรนะฮะทางเทศบาลตำบลไม้เรียงกับชาวบ้านก็ต้องใช้รถเครนมาช่วยกันดึงขึ้นมานะฮะก็ลงไปก่อนเอาเชือกเนี่ยไปผูกติดกับตัววัวแล้วก็ยกขึ้นมานะครับ โอ้โหคือแบบ กว่าจะขึ้นมาได้
ขึ้นมาแล้ววัวขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วอ่า ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อ่า
นี่
อืม โอ
เห็นนะ
้
โอ้ยมันก็นะ
น่าสงสาร
อืมตัวนี้ก็พอดีปากหลุมบ่อเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เจ้าวัวตัวนี้มันเดินเล็มหญ้าอยู่ฮะแล้วก็พลัดตกลงไปในบ่อน้ำเป็นพื้นที่รกร้างในตำบลไม้เรียงอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชคือตอนเอาขึ้นมาเนี่ยมันก็คืออิดโรยเลยล่ะนะครับ ตอนที่ตกลงไปก็ร้องโหยหวนขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบนาทีก็นำขึ้นมาได้นะฮะท่ามกลางเสียงเฮของชาวบ้านที่มารอลุ้นกันเป็นจำนวนมาก ก็มีรอยแผลขีดข่วนเล็กน้อยนะครับอาการตอนแรกก็ตกใจบ้างตอนขึ้นมาได้ นายอำนาจเจ้าของวัวบอกว่าเขาปล่อยวัวไปกินหญ้าจังหวะนั้นเห็นวัวตกลงไปในบ่อพอดีก็เลยรีบขอความช่วยเหลือจากเทศบาลตำบลไม้เรียงนะฮะก็โชคดีที่เห็นตอนนั้นเลย
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นกว่าจะเจอก็ยุ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็เอาขึ้นมาได้ ตอนนี้เจ้าวัวตัวนี้อาการดีขึ้นแล้วนะครับก็ไม่หวาดกลัวอะไรแล้ว กินหญ้าได้ปกติมีบาดแผลเล็กน้อยครับ
ค่ะ อา